สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Fat Bob รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้เป็นตัวประกอบนอก SPEC 5 HD ค่ะลูกค้า แต่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc ค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ไมล์ค่ะ สำหรับสีของน้องนะคะลูกค้ามีชื่อสี Industrial Gray Denim ค่ะสำหรับสีนี้นะคะในปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นสีเดียวนะคะที่ผลิตเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic ค่ะโดยปกติตัวประกอบนอกจะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะแต่คันนี้เป็นตัวประกอบนอกที่ได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic จากโรงงานค่ะคันนี้ SPEC 5 HD นะคะลูกค้า นี่ค่ะ ห้า HD นะคะที่เพจก็ Factory Kansas City ค่ะ คันนี้ผลิตอเมริกานะคะรถนำเข้าโดยศูนย์ Power Station Thailand นะคะ สี Industrial Gray สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ จะเป็นสีเทาด้านนะคะ กลางถังน้ำมันก็จะมีคำว่า Harley Davidson แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ข้างถังนะคะก็จะเป็นโลโก้ Harley Davidson แบบนี้เลยนะคะ บางคนหน้าบางคนหลังก็จะเป็นสีล้วนไม่มีลวดลายนะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ก็แต่ง Club Style นะคะ อย่างแรกก็จะมาพร้อมกับช็อคคู่ Vance and Hines ค่ะ คันนี้มีแคม S&S นะคะ กรอง Stage หนึ่ง จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ เบาะเป็นเบาะ Saddleman นะคะ Club Style ก็ต้องมาพูมาคู่กับเบาะ Saddleman นะคะลูกค้า Sissy Bar เป็นของ HD ค่ะ นี่เลย ตุ๊กตาค่ะ บวกกับแฮนด์ Club Style สูง สิบสอง นิ้วนะคะ มือเบรกคลัตช์ค่ะ เป็นของ HD กระจกเป็นของ HD นะคะ แคชบาร์ค่ะลูกค้า แคชบาร์เป็น แคชบาร์ Runstock นะคะ แล้วก็กาด oil cooler ยาวเต็มแบบนี้ค่ะ เป็นของ HD นะคะ คันนี้ยางใหม่ค่ะ เป็นยาง Michelin Commander สาม ปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางใหม่ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยค่ะ ชุดโม่งค่ะ ชุดโม่งเป็นชุดโม่ง Memphis Shade นะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมในปัจจุบันมากๆเลยนะคะสำหรับชุดโม่งแบบนี้นะคะ ใส่แล้วหล่อมากๆเลยค่ะลูกค้า ฝา Derby เป็นของ HD ฝา Timer เป็นของ HD นะคะ แล้วก็ครอบหัวเทียนค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็เป็น HD เช่นเดียวกัน สายหัวเทียน Screaming Eagle ค่ะ ให้ดูชุดสี Industrial Gray ใกล้ๆนะคะ สีสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ มือเบรกมือคลัตช์นะคะ เป็นของ HD กระจก HD นะคะ แล้วก็ท้ายสั้นค่ะลูกค้า ท้ายสั้นตัวนี้เป็นท้ายสั้นแต่งนะคะ สวยงามค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Fat Bob Club Style สี Industrial Gray Denim ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic คันนี้ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ